เจอกันในทุกๆวัน คุณรู้ไหมว่า จิตมันถึงกัน จิตเรานี่แหละถึง กันและกัน ไม่งั้นเราไม่เจอกันในทุกช่องที่เรา โพสต์เราไลฟ์เนี่ย มันไม่มีเรื่องบังเอิญแน่นอนเพราะความบังเอิญนั่นคือ กระแสจิตของเรานะคะ คนที่ มีความตั้งใจหรือมุ่งมั่นที่จะทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น มันจะทำให้มีพลังงาน เคยเห็นไหมคะว่า พระ ที่สำเร็จนะคะสำเร็จในฌานหรือในสมาธิ ในรูปแบบของพระปฏิบัติ ต่างๆท่านมี ฌานมีสมาธิ ทำให้ มีอภิญญา นั่นคือเป็นการรวมสมาธิหรือการปฏิบัติที่ ตามแนวทางของพระ สายวัดป่าสายปฏิบัติอย่างเข้มข้น จากก็ได้ศึกษาและเรียนรู้กับครูบาอาจารย์นะคะที่ ท่าน ได้ให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น กับเรา ไม่มี ความบังเอิญแน่นอน เพราะว่า กระแสจิตของแต่ละคนเนี่ยมันจะมี คลื่นพลังงานตัวหนึ่งที่ นะคะ กฎ จักรวาลหรือกฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาจะ พูดถึงกระแสจิต กระแสจิตเนี่ยเป็นกระแสจิตที่ มีอานุภาพอย่างมากๆเลยนะคะ ไวกว่าแสง ไวกว่าเสียง ลองคิดตามนะคะ เราจินตนาการหรือเรานึกไปเลยว่า วันนี้ เราจะไปเชียงใหม่ ถึงหรือยังเชียงใหม่ถึงแล้ว ปึ้งทันที นี่คือกระแสจิตนะคะเราถึงเชียงใหม่ละ เราจะไปเที่ยวดอยสุเทพ เห็นไหม ถึงแล้วค่ะ นี่คือกระแสจิตที่มีพลังงาน กระแสจิตไวกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง อานุภาพทุกอย่าง วิทยาศาสตร์ ยังติดตามไม่ทันเลยว่า พลังงานหรือกระแสจิตเนี่ย ยังพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ยังไม่ได้ แต่ พลังงานที่คน ฝึกปฏิบัติดีนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และการฝึกสมาธิประจำหรือการใช้พลังงานจูนจิต การสร้างพลังจิตจูนจิตกับจักรวาลหรือจูนจิตกับภายในจิตใต้สำนึกของเรานี่เอง มันเป็นสิ่งที่ทุกคน ควรนะคะควรที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับการโปรแกรมจิต การโปรแกรมจิตมันจะทำให้เรามีทิศทางหรือเรามีเป้าหมายในการ ดำเนินชีวิต ชีวิต มันจะต้องมีเข็มทิศ เมื่อมีเข็มทิศเราจะเดินตามเข็มทิศที่เราปักไว้ โอเคไหมคะ เราปักธงไว้ว่าวันหนึ่งความสำเร็จของเรามัน สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้ เกิดจาก คุณรู้ไหมคะว่าเกิดจากอะไร เกิดจาก จิต จิต นะคะ ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ล้วนแต่คือพลังงาน และพลังงานที่ คล้ายกันจะดึงดูดเข้าหากัน ถูกไหมคะ นี่คือ ความลับของจักรวาล ทุกสิ่งคือพลังงาน จับ ต้องสิ่งใด วัตถุสิ่งของ คน ทุกสิ่งทุกอย่างคือการจัดเรียงของจักรวาลที่จัดเรียงไว้ เรียงร้อยไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว คนที่จูนจิตหรือจูนพลังงานใน ระดับที่สูง จะดึงดูดในสิ่งที่เราปรารถนา มาได้ จิตที่ฝึกมาดีคือสามารถเชื่อมกับ สิ่งต่างๆ และดึงดูดสิ่ง ต่างๆเข้ามาได้ด้วยอำนาจของจิตนั่นเอง และ การทำสมาธิ ขอให้นะคะให้เราฝึกสมาธิกัน ฝึกสมาธิวันละ5 นาที โปรแกรม ความ ว่าง ว่างจากสิ่งใดๆว่างจาก ปัญหา ปัญหามีก็ให้มีต่อไป แล้วก็วางไว้ก่อน <laughs> เราวางปัญหาไว้ ทุกคนมีปัญหาแน่นอน นะคะ แต่เราจะเอา พลังจิตของเรานี่แหละไปช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และ เมื่อใจเรามัน สบายใจเราเบาใจเราฟู เราก็จะมีปัญญาที่จะไปแก้ปัญหา ต่างๆได้ ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณการเรียนรู้ ขอบคุณตัวเอง ที่ นำตัวเองเข้ามาศึกษา และเรียนรู้ พลังจิตพลังดึกกฎแรงดึงดูด ที่เรา มีกันอยู่ทุกๆคน ทุกคนมีกฎแรงดึงดูดของแต่ละคนอยู่แล้วแต่ว่าบางคนจะไม่รู้ว่าการทำงานของกฎแรงดึงดูดหรือจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย เขาทำงานกันอย่างไรนะคะ เป็นการที่ทำให้ บางคนอาจจะไม่รู้หรอกว่าฉันจะต้องปฏิบัติธรรมอย่างไร ฉันจะต้องจูนจิตอย่างไรและ ฉันจะสร้างมิติใหม่ ให้กับชีวิตตัวเองได้อย่างไร คุณอ้อมีคำตอบนะคะคำตอบที่จะบอกว่า วันนี้เราลุกขึ้นมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ก็คือพลังจิต พลังจิตที่เราตั้งใจ โอเคไหมคะ ตั้งใจที่จะทำสิ่งนี้ ให้เกิดและสำเร็จให้ได้ นี่คือความตั้งใจ และมีแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจของเราก็คือ เราทำ สิ่งนี้เพื่อใคร โอเคไหมคะ เราทำสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อใคร เพื่อตัวเอง เพื่อคนที่เรารัก เพื่อสังคมที่เราอยู่ เพื่อสิ่งดีๆเพื่อกัลยาณมิตรที่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้คือเป็นพลังบวกๆที่สามารถที่จะทำให้เราลุกขึ้นมา ไฟตัวเองลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้มัน มีสังคมของ ยุคออนไลน์ยุคแห่ง ความมั่งคั่ง ยุคศิวิไล ใครๆที่อยู่ในเทรนนี้ต้องจับตาดูให้ดี กระแส เมื่อใครอยู่ในกระแสคือคนนั้นแหละที่จะอยู่ใน ระดับ เดียวกัน โอเคไหม กระแส ขอให้เป็นกระแสที่ดึงดูดกันและกันนะคะ ติดตาม กดติดตามกันใน ช่องของครูอ้อนะคะ มีอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังเยอะมากเลย